สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับนิว ปทิตตา อัธยาตมวิทยาในรายการ Pet Space ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท Fukduk ดอท ที วี ช่อง ยี่สิบเจ็ด ค่ะ และวันนี้นะคะ Pet Space จะพาคุณผู้ชมไปบุกดูการทำงานเบื้องหลังคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดของพี่เบิร์ดธงชัยซุปเปอร์สตาร์กัน เย้ ไม่ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยนิวจะพาคุณผู้ชมมาบุกที่ฟาร์มนก เจ อาร์ Farm กันค่ะ ที่นี่นะคะเขามีการเพาะพันธุ์นกไว้หลายสายพันธุ์เลยค่ะ แล้วก็น่ารักน่ารักทั้งนั้นด้วย ส่วนจะมีสายพันธุ์อะไรและน่ารักขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในฟาร์มกันเลยดีกว่า คุณผู้ชมคะ และตอนนี้นิวก็อยู่กับเจ้าของ เจ อาร์ Farm ค่ะ นั่นก็คือคุณเรืองศักดิ์ทวีไพบูลย์วงศ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
<chuckles>
วันนี้นะคะพี่เรืองศักดิ์ก็ให้เกียรติมาพูดคุยกับเรื่องนก Love Bird ในรายการเรานะคะ
อือฮึ
เริ่มแรกเลยทำไมพี่เรืองศักดิ์ถึงสนใจที่จะเลี้ยงนกล่ะคะ เริ่มแรกมาจากนกอะไรก่อนเลย
อ๋อ เริ่มต้นแรกเริ่มจริงก็มาจากนกหงส์หยก
ค่ะ
นะเพราะว่านกหงส์หยกเนี่ยเป็นนกที่แบบเราพบเห็นในตลาดก็ครั้งแรกก็ไปซื้อมาจากสนามหลวงเมื่อก่อนซื้อเป็นตลาดนัดอยู่นะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ซื้อมาเลี้ยงแค่คู่เดียวเนี่ยฮะเลี้ยงตั้งแต่ก็รวมๆประมาณสักยี่สิบห้าปีที่แล้วที่เริ่มเลี้ยงนกคู่แรกมา
นานมาก
นานมาก แล้วก็มาหลังๆก็ค่อยมาเริ่มเลี้ยงนก cockatiel กับนกเลิฟเบิร์ด
เพราะอะไรถึงมาเป็นนกเลิฟเบิร์ดสะดุดตาใน
เอ่อก็คือเรื่องสีสันฮะนกเลิฟเบิร์ดเนี่ย สีของเขาเนี่ย มีสีลายเนี่ยเราสามารถเลี้ยงนกห้าร้อยตัวพันตัวโดยที่แต่ละตัวนี้ไม่เหมือนกันได้ได้เลย
อืม
ขนาดนั้นเลยฮะเขาจะแบ่งแบ่งออกไปมีเรื่องของสีตัวสีหน้าสีหลังสีลายอะไรอย่างเงี้ยออกไปต่างกันไป
อ๋อ อย่างนกเลิฟเบิร์ดนี่คือเขาจะมีการแบ่งเป็นแยกสายพันธุ์ของเลิฟเบิร์ดอีกทีป่ะคะ
ฮะ อือฮึ
หรือว่าแบ่งตามสีเลย
มีมีใช่ก็มีแบ่งก็ก็จะมีแบบชนิดเนี่ยเริ่มต้นก็เป็นชนิดขอบตากับไม่ขอบตาก่อน นกขอบตาก็จะมีขอบวงขอบตาเป็นสีขาว นะฮะโดยจะแบ่งในตัวเขาเป็นสีก็เป็นคือมีสีเอ่อ silly green กับ silly blue
ค่ะ
silly green ก็จะเป็นนกกลุ่มสีเขียวเหลือง ถ้า silly blue ก็เป็นกลุ่มนกสีฟ้าขาว อีกทีหนึ่งเนี่ยมันก็จะจำแนกออกไปส่วนนกไม่ขอบตาก็แบ่งเหมือนกันอีกก็เป็น silly green กับ silly blue เหมือนกัน
อ๋อก็คือเหมือนจะเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆเพราะว่าเขาจะสีไม่ค่อยเหมือน
อ่ากรุ๊ปใหญ่ๆก่อน ไม่เหมือนกันนะคือสีโทนหลักของตัวเขา แต่นกพวกสีแปลกๆพวกนี้ในธรรมชาติไม่มีนะครับเกิดจากการเพาะเลี้ยงทั้งหมดเลย
ถ้าเป็นนกเลิฟเบิร์ดแบบ original ดั้งเดิมเลยเขาจะมีสีอะไร
อ่าถ้าเป็นสายพันธุ์ขอบตาก็จะเป็นเขียวหัวดำปากแดง แล้วก็สีฟ้าหัวดำที่จะพบในป่าในแอฟริกาได้
ก็คือฟ้าทั้งตัวเลย
อ่าฟ้าฟ้าแล้วหัวจะสีดำ ส่วนถ้าเกิดไม่ขอบตาในสีเขาก็คือจะเป็นเขียวหน้าแดงอย่างเดียวเท่านั้น ในธรรมชาติจะเป็นอย่างนั้น
สีสันของนกเลิฟเบิร์ดที่เราเห็นก็คือเกิดจากการที่
อือฮึ เพาะเลี้ยง
เอามาผสมกันเอง
อ่าเกิดจาก mutant นะเกิดจากการคือกลายพันธุ์ก่อนแล้วก็พบขึ้นมา
โดยมนุษย์เลย
โดยมนุษย์เลยถ้าคือถ้าในธรรมชาติเขาไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ นะเราต้องเอามาเลี้ยงอีกทีหนึ่งเลยคือถ้าเกิดไปเปิดหนังสือที่เป็นแบบเชิงวิชาการอะไรเงี้ยก็จะไม่มี จะเป็นเพราะแต่ต้องเป็นหนังสือสำหรับเพศสำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยถึงจะเจอเพราะมันเป็นเป็นสัตว์เลี้ยงไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเป็นของป่า
ถ้าอย่างนั้นสมมติว่าถ้าเราซื้อเขามาแล้วเกิดแบบอุ๊ยเลี้ยงไม่ไหวแล้วปล่อยให้เขาไปอยู่ตามธรรมชาติดีกว่าเขาจะอยู่ได้ไหมคะ
อือฮึ อ๋อ ไม่ได้ ก็คือต้องเลี้ยงในกรงถ้าปล่อยออกไปก็ไม่รอดแนะนำว่าอย่าไปปล่อย ให้หาคนเลี้ยงต่อไปส่งกันไปเรื่อยๆดีกว่าครับผมนกก็อายุ ระเบิดก็อยู่ราวๆประมาณสิบห้า ปี ฮะ
ลักษณะนิสัยของเขาล่ะคะเขาเป็นนกที่น่ารัก
ก็เป็นนกที่เหตุผลที่เขาชื่อนกเลิฟเบิร์ดก็นี่ก็คือนิสัยอย่างหนึ่งของเขา ตัวผู้ตัวเมียจับคู่กันแล้วเนี่ยเขาจะไม่เปลี่ยนคู่ ในธรรมชาติเลยนะฮะในธรรมชาติเลยเขาก็จะไม่เปลี่ยนคู่จนกระทั่ง ตัวใดตัวหนึ่งพลัดพรากไปอย่างเช่นตายไป หรือว่าเกิดอะไรสักอย่างทำให้เขาไม่สามารถกลับมาพบกันได้ในธรรมชาติเนี่ยเขาถึงจะเริ่มจับคู่ใหม่แต่ก็ใช้ระยะเวลานานอาจจะถึงสามเดือนหกเดือนอะไรอย่างนั้นเลย นกเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงได้ง่ายอย่างผมเนี่ยผมก็เลี้ยงกับที่บ้านสองคนก็คือคนดูแล